สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus นะครับ ในวันนี้ผมก็จะมารีวิวของเล่นนะครับ ซึ่งผมจะมารีวิวของเล่น Godzilla evolved นะครับ ก็จะเป็น Godzilla ดีไซน์ใหม่ จากหนัง Godzilla เรื่องใหม่นะครับ ชื่อเรื่อง Godzilla x Kong The New Empire นะครับ ที่กำลังจะเข้าโรง ซึ่งเจ้าตัวดีไซน์ใหม่นี้นะครับ ก็จะมีครีบหลังเป็นสีชมพู แล้วก็ Atomic Breath เป็นสีชมพูนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการแกะเจ้าตัวนี้ออกมาจากกล่องกันดีกว่านะครับ แต่ว่าผมขอมาดูกล่องกันนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ากล่องมันสวยดีนะครับ ตรงนี้ก็มีเขียนอยู่นะครับว่า Godzilla evolved นะครับ หรือว่าเป็น Godzilla แบบว่าวิวัฒนาการนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น Godzilla กับคองอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ มี Godzilla กับคอง ก็มีโปสเตอร์นะครับ Godzilla x Kong The New Empire ข้างหลังนะครับ ก็จะมีเป็นตัว Godzilla นะครับพ่น Atomic Breath อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเขียนว่า Godzilla evolved เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี Godzilla ร่างก่อนที่จะ evolved นะครับ หรือว่าวิวัฒนาการ แล้วก็จะมีคองกับถุงมือนะครับ แล้วก็จะมีมินิคองนะครับ ที่ชื่อเล่นว่าซูโกะ ก็จะมีตัวร้ายของเรื่องนะครับ สกาคิง แล้วก็มีชิโมนะครับ ไททันตัวใหม่ ก็เดี๋ยวผมทำการแกะเจ้าตัวนี้ออกมาจากกล่องกันดีกว่านะครับ ก็นี่นะครับผมก็ได้ทำการเอาตัวของ Godzilla สองพันยี่สิบสี่ ออกมาจากกล่องเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ของภาพยนตร์เรื่อง Godzilla x Kong The New Empire ที่กำลังจะเข้าฉายนะครับ ซึ่งก็ดูง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจะมีครีบหลังสีชมพู ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของเล่นของค่าย Primate นะครับ ก็บริษัทเดียวกันกับที่ทำของเล่นภาคที่แล้วอะครับ ก็โดยรวมการปั้นอะไรอย่างนี้ก็ดีอยู่นะครับ ไม่ได้แย่แต่ว่าการลงสีเนี่ยอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าค่าย Primate ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ คือก็มันแบบไม่ได้เก็บรายละเอียดอยู่แล้วนะครับ ก็คือของเล่นให้เด็กเล่นนะครับ แล้วก็มี Atomic Breath สีชมพูแถมให้ด้วยนะครับ ก็สี Atomic Breath ก็แทบจะเหมือนสีตรงหลังมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดของเจ้าตัว Godzilla กันดีกว่านะครับ ตัวของมันเนี่ยถ้าดูในกล้องมันจะเป็นสีดำๆนะครับ เพราะว่าในกล้องมันมืด แต่ว่าเอาจริงมันเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินเข้มๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น detail ใหม่นะครับ ของดีไซน์ใหม่ในภาคนี้นะครับ ก็จะมีว่าเป็นหนามยืดออกมาตรงศอกของมันนะครับ แล้วก็ตรงหางของมันก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีเป็นหนามเหมือนกัน ดูไปดูมาก็คล้ายกับหางของเตโกซอรัสเหมือนกันนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับสีของมันเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตรง ครีบหลังของมันเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูใสๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใสๆเนาะ ก็ ตรงหางของมันนะครับ แต่ว่าตรงเนี่ยตั้งแต่ครีบหลังตรงเนี้ยจนมาถึงตรงเนี้ย แล้วมาต่อเป็นหางของมันเนี่ยคนละสีเลยดูดิครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูใสๆ แต่ตรงนี้จะเป็นสีชมพูเข้มๆนะครับ แล้วก็ตรง ตาของมันก็จะเป็นสีส้มนะครับ แต่ตาของมันดูใหญ่แปลกๆอ่ะ มันไม่ค่อยเท่ครับดูดิครับ ตาของมันดูใหญ่ เดี๋ยวผมจะทำการเอาเจ้า Atomic Breath นะครับ ใส่เข้าไปในปากของมันนะครับ ก็ในปากของมันเนี่ยข้างบนจะมีเป็นรูนะครับ ให้ใส่ไอ้ตรงแง่งตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวปากมันหักนะ เดี๋ยวผมขอใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับได้แล้วครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เท่อยู่นะ มาเทียบกับในกล่องนะครับ นี่ เหมือนกันเลย ก็โอเคนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Mightysaurus เอาด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะรีวิวเป็นตัวคองกับสกาคิงนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้นะครับ บ๊ายบาย